ก็เป็นยุคที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงสัญญาเอาไว้นะได้ทรงสัญญาเอาไว้อยู่ว่า นะครับคอยรันนัสกัรนีซุมมัลลซีนยะรูนะฮุมซุมมัลลซีนยะรูนะฮุมอย่ารายงานหะดีษว่าคอยรัลกุรูนนะครับคอยรัลกุรูนผมไม่เคยเห็นในกุตุบอะฮ์ลิสซุนนะห์ระวังไม่ดีนะครับนักวิชาการทุกท่านรายงานหะดีษตัวนี้ระวังไว้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิตตะกุลหะดีษอันนี นะอิตตะกุลหะดีษอันนีเวลาพูดหะดีษให้ระวังนะ ให้ระวังเรื่องสายรายงานให้ระวังเรื่องสายรายงานเรื่องการรายงานสืบทอดว่าท่านนบีพูดจริงหรือไม่นะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ชนชาติ หรือกลุ่มชนที่ประเสริฐเลอเลิศที่สุดนั้นก็คือกลุ่มชนที่อยู่ในยุคหรือในศตวรรษของฉันหลังจากนั้นก็ต่อไปหลังจากนั้นก็ต่อไปคือในช่วง300ปีแรกที่นบีได้สั่งไว้ก็คือตอนนี้เรากำลังพูดถึงยุคอิตบะตาบีอีน นะที่ต่อจากยุคตาบีอีน ที่นครมะดีนะห์อัตตอยบะห์ ท่านพี่น้องเมืองของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแผ่นดินวะฮีนะครับตรงนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมดยุคตาบีอีนไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งท่านอิหม่ามอัซซุฮรีและท่านอัมรุบินดีนาร์ประจำนครมักกะฮ์แต่อิหม่ามซุฮรีนั้นอยู่ที่นคร มะดีนะห์แต่อัมรุบินดีนาร์นั้นอยู่ที่นครมักกะฮ์ท่านอิบราฮิมบินยาซีดอันนะคอีอันนี้ติลมิ อิบนุมัสอูดซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอับดุลลาห์อิบนุมัสอูดซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเฝ้าปกป้องซอฮาบะห์เฝ้าปกป้องอะไรปกป้องอะกีดะห์ของซอฮาบะห์อยู่ตรงจุดนั้นต่อมาครับพี่น้องนะครับที่เมืองชามนะครับเมืองชามอันนี้ก็มีอีกสมัยหนึ่งที่ต่อมานะครับเมืองชามก็ได้แก่ท่านมักฮูลนะครับ มักฮูลอิตบาตาบีนที่ได้เห็นบรรดาตาบีนก็ได้เฝ้าปกป้องอะกีดะห์อันแสนบริสุทธิ์อยู่ตรงนั้นท่านคอยนะครับท่านคอย อิบนุ อัลไอก็คืออยู่ที่เมืองอียิปต์นะครับต่อมาที่แผ่นดินอายะคุบก็เช่นเดียวกันก็คือดินแดนแห่งอียิปต์อารยธรรมอันเก่าแก่ท่านมุอาวิยะห์บินซอละห์แห่งก็อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มุอาวิยะห์บินซอละห์ก็ไปปกครองนะครับได้รักษาอะกีดะห์อันทรงเกียรติและใสบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาณที่แผ่นดินอัชชามก็คือแผ่นดินเมืองของอันดาลูเซียก็คือสเปนในยุคปัจจุบันนะ ท่านพี่น้อง หลังจากที่ผมได้นำเกริ่นนะครับ ในเรื่องประวัติที่มาของตาบีอีนและอิตบาตาบีอีน ตรงนี้ในสมัยของยุคอิตบาตาบีอีนเริ่มเกิดรางร้าย เริ่มเกิดรางร้ายเขาเรียกว่าโชคไม่ดีของศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกปักรักษามาตลอดแต่นั่นก็เป็นฮิกมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้เกิดคนเช่นคนอย่างเช่นญะบินดิรฮัม นะญะบินดิรฮัมเสียชีวิตที่ฮิจเราะห์ที่124เกิดขึ้นที่เมืองอิรัก นะ เดี๋ยวเราจะมาตามดูว่าญะบินดิรฮัมเป็นใครต่อมาตามมาด้วยวาซิลบินอาตอเถียงกับอาจารย์ของตัวเองว่าคนทำบาปใหญ่นะทำซีนาดื่มเหล้า นะทำบาปใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า เขาเถียงกับฮัสซันบอสรีที่ในมัสยิดเขาบอกว่าคนที่ทำซีนาดื่มเหล้านะเป็นมุสลิมก็ไม่ใช่เป็นกาเฟรก็ไม่ใช่อันนี้เริ่มมาแล้ว เห็นไหมท่านพี่น้องเรียบเรียงให้ถูกนะผมเรียบเรียงให้ท่านว่าตั้งแต่ตะบีนใสสะอาดไม่มีเรื่องไม่มีอะไรสักอย่างพอในยุคของอิตบาตาบีนนะครับเริ่มละสังละสายซอฮาบะห์อัลฮัมดุลิลละห์ไม่มีอะไรแต่อิตบาตาบีนเริ่มเกิดบุคคลต่างๆนี้คือในสังคมของเมืองอิรักในยุคนั้นนะทั้งที่บรรดาอัตบาอิตบาตาบีนก็อยู่ในนั้นนะก็อยู่ในนั้นในหมู่นั้นนะ ต่อมาก็เกิดญะฮัมบินซัฟวานฮิจเราะห์ที่128และคนสุดท้ายนะครับจากลูกหาบนะครับจากลูกหาบก็คือมุกอติลบินสุไลมานฮิจเราะห์ที่150เกิดขึ้นณที่สถานแห่งนั้นที่เริ่มว่ามีการกล่าวว่าคนที่ทำบาปใหญ่นะเป็นกาเฟรก็ไม่ใช่มุสลิมก็ไม่ใช่โอ้ท่านพี่น้องนี้มุสลิมตกมันนรกหมดแล้วผมว่าไม่มีใครที่จะพ้นจากนรกซีนานะก็รวมไม่ถึงการมองการอะไรด้วยเขาบอกไม่ใช่มุสลิมก็ไม่ใช่กาเฟรก็ไม่ใช่นะครับ ท่านพี่น้องในบางเอิญตอนนั้น อาจจะพูดได้ว่าโชคเข้าข้าง ชนชาวสลัฟ โชคเข้าข้างบรรดาอิตบาตาบีนเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีพระประสงค์ให้ความร่มเย็นต่อโลกนี้ นะต่อไป โดยส่งวิชาฟิก นะที่เราเรียกว่าฟิกฮ์คือวิชาชะรีอะห์วิชา กฎหมายนะครับและวิชาหะดีษจึงส่งทหารของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งนับว่าเป็นโหลนของซอฮาบะห์คนที่รักที่สุดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งก็ว่าได้นั่นก็คืออิหม่ามมาลิกอิบนอานัสอิบนมาลิกอิบนอานัส นะครับอิหม่ามมาลิกนะครับอัลมุตวัฟฟาฟีฮิจเราะห์179ตายที่179ฮิจเราะห์ที่179อิหม่ามมาลิกก็ได้มากอบกู้นะครับไอสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในเมืองอิรักนะครับกอบกู้คำพูดที่บิดอะห์ต่างๆที่บอกว่าคนที่ทำบาปใหญ่นั่นนะคนที่ทำบาปใหญ่นะเป็นกาเฟรก็ไม่ใช่เป็นมุสลิมก็ไม่เชิงใบละสมาวันนั้นเอาแขวนอยู่ระหว่างฟ้าระหว่างที่ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนตายไม่รู้ไว้ไปฝังที่ไหน เขาได้หุกกลมอย่างนี้ก็คือยะบินดิรฮัมนะครับ ต่อมาท่านพี่น้องพออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อมาที่นครมักกะฮ์ท่านซุฟยานบินอุยัยนะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งซุฟยานบินอุยัยนะห์มาปกป้องรักษาอากีดะห์ไว้ที่นครมักกะฮ์ นะอันนี้ในยุคต่อมาทุกยุคอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบุคคลเหล่านี้มาปกป้องศาสนาของพระองค์ที่ประเทศชามอิหม่ามอัซอัลเอาซาอีนะครับที่ประเทศ ชามอิหม่ามอัลอาซาอีที่ตัดสินอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ที่บอกว่าอบูฮานิฟะห์บอกว่ากุรอานเป็นมัคลุกเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง เป็นถูกสิ่งถูกสร้างไม่ใช่เป็นกะลามุลลอฮ์ครับอิหม่ามอบูฮานิฟะห์เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดในสิ่งที่อาจารย์อาฟีนได้ รายงานเกริ่นไว้ในเว็บไซต์หลายที่เลยนะครับท่านน้อง เมืองกูฟะห์ซุฟยานอัลซาอูรีเป็นผู้ปกครองอยู่ที่นั่น เป็นคนนำบรรดาอิตบาตาบีอยู่ในแนวทางอันสะอาดเมืองบัสรอได้แต่ท่านฮัมมาดอิบนุเซดนะครับเมืองคุรอซานได้แก่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมุบารักที่บอกว่าใครไม่ละหมาดเดินทางเขากุฟรเนี่ยมาใครเขาคนนั้นเป็นคนปฏิเสธการอะไรความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นละหมาดเดินทางใครไม่อ่านไม่ได้นะ อิหม่ามอิบนุมุบารักเนี่ยบอกไว้ บอกว่าใครที่เดินทางไม่ละหมาดมุซาฟิรบอกว่าเดินทางด้วยสายการบินได้นะมันไม่เหนื่อยอิบนุมุบารักจะเดินทางได้อะไรก็ตามใครที่ปฏิเสธกุฟรเนี่ยมาปฏิเสธความโปรดปรานไม่ใช่เป็นกาเฟรนะแต่เป็นเสธความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้อง ต่อมานั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกสี่ขุนพล ฟังให้ดีนะสี่ขุนพลผู้พิทักษ์อิสลามในยุคสุดท้าย ก่อนที่จะเริ่มมีการบิดอะห์ก่อนที่จะเริ่มมีการวุ่นวายก่อนที่จะเริ่มมีการพูดอะไรต่างๆในศาสนาและการนำเรื่องนำราวจนเป็นเหตุให้ผมกับอาจารย์ฟิวต้องมาเจอในวันนี้ นะครับสาเหตุนี่แหละ เพราะสี่ขุนพลผู้พิทักษ์รักษาอิสลาม อิหม่ามอัชชาฟิอี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมาหลังจากยุคนั้น หลังจากที่อิบนุมุบารักได้ปกครองเมืองคุรอซานอิหม่ามอัชชาฟิอี อัลมุตตลิบีอัลกุรชีเป็นคนกุเรชเป็นเลือดเนื้อเชื้อสายของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางวิชาการอันแสนจะใสสะอาดอิหม่ามชาฟีของเรานะครับอิหม่ามชาฟีอิหม่ามอัลอาซัมอิหม่ามใหญ่อิหม่ามกะบีรเป็นคนที่วางวิชานะฮูนะครับไว้ในยุคของท่านสอนคนในยุคของท่านถึงวิชาอาหรับมุสตะลาหะดีษสอนคนในยุคของท่านถึงวิชาหะดีษนะครับแต่ในขณะนั้นเองในช่วงที่มัซฮับของอิหม่ามอบูของอิหม่ามชาฟีของเราได้ขยายตัวในขณะนั้นนะครับ ท่านได้นะครับวิชาการได้ไปไกลแสนไกลและเป็นถือว่าเป็นยุคทองคำและเป็นยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดนะครับอิหม่ามของเราอิหม่ามชาฟี เนื่องจากความเลื่อมใสของคนที่ติดตามอบูฮาอิหม่ามชาฟีนั้นเขาบอกว่าเราจะไม่ตามอิหม่ามชาฟีได้ไงเนื่องจากว่าอิหม่ามชาฟีนั้นมีเลือดเนื้อเชื้อสายมาจากตระกูลกุเรชของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้อง ต่อมารางร้าย เริ่มปรากฏตัว นะเมื่อกี้ยังไม่เท่าไหร่ต่อมารางร้ายเริ่มปรากฏตัวเริ่มเกิดวิชาอิลมุลกะลาม อิลมุลกะลามแปลว่าวิชาวิพากษ์วิทยา คือพวกชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบวิพากษ์วิจารณ์เห็นอะไรไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ไปหมดนะครับที่จริงอิลมุลกะลามเนี่ยมันมาจากคำ ว่ากะลามุลลอฮ์แต่พวกนี้ชอบจาบจ้วงอัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชอบจาบจ้วงอัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาก็เลยคำว่าเอากะลามไปเนี่ยไปไว้ในคำว่าอิลมุก็เลยแปลว่าอิลมุลกะลาม นี่คือตามที่สลัฟได้ยืนยันเอาไว้ฉะนั้นวิชานี้เป็นวิชาที่มาจากสำนักโตโย อริสโตเติลนะครับและโตกีเพโต นะครับเป็นคนอุตริขึ้นมาที่จริงอาหรับในโลกอาหรับลืมไปหมดแล้วแต่มาปรากฏในเมืองอิรักเพราะเป็นสถานเป็นสมรภูมิแห่งปัญญาเริ่มที่ว่าเอ๊ะจะพูดถึงกุรอานไอ้พวกมุสลิมมันแปลว่าอินนัลลอฮ์อะลาคุลลิชัยอินกอดีรอัลลอฮ์อย่างนั้นอัลลอฮ์มันสำนวนทื่อๆแข็งๆมันไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยเพราะหูแต่เอาเจ๋งๆเลยเอาอิลมุลกะลามเขาแทรกนะนี่อิบนุฮะซัมก็ไปเอามานะอิบนุรุชดตัวแปลเลยแปลอิลมุลกะลามนะครับเอามาแทรกเอามาซ้อนในวิชาการของอะไรของปวงชนชาวสลัฟที่รักษาอิสลามบริสุทธิ์มาตั้งแต่3สมัยตามที่ผมได้บอกมาจนถึงในยุคของอิหม่ามชาฟีนะครับแต่พออิลมุนี้เข้ามาปุ๊บนะครับอิหม่ามนะครับอิหม่ามชาฟีก็หมดยุคของอิหม่ามชาฟีนะครับพอหลังจากนั้นท่านพี่น้องในช่วงเวลาดังกล่าวหลังจากที่อิลมุลกะลามนะครับหรือเราเรียกว่ามุตะกัลลิมูนนะครับพวกที่ชอบจับจ้วงอัลกุรอาน จับจ้วงเรื่องซีฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจับจ้วงเรื่องซีฟัตส่วนพระองค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพวกเหล่านี้นะจึงได้เกิดลัทธิในขณะที่อิหม่ามชาฟีอยู่นั่นจึงได้เกิดลัทธิอัลกอดริยะห์ต่อมาก็ได้เกิดลัทธิอัลมุรญิอะห์ต่อมาก็ได้เกิดลัทธิอัลรอฟิดะห์ต่อมาก็ได้เกิดลัทธิอัลคอวาริจ นะครับ กลุ่มต่างๆเนี่ยเกิดมาในยุคของอิหม่ามชาฟีพอเริ่มมีบทบาทในสังคมพอเริ่มวิชาเนี่ยวิชาการเนี่ยวิชาอิลมุลกะลามเนี่ยปนกับเริ่มแบ่งพรรคแบ่งพวกอีมานนั่นเราไม่ต้องกล่าวว่ามันเราไม่ต้องบอกว่าเชื่อในใจพูดในลิ้นก็พอละ เขาบอกอีมานที่เราศรัทธาทุกวันเนี่ยไม่ต้องนมาซไม่ต้องถือศีลอดนะครับไม่ต้องจ่ายซะกาตเขาบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พอแล้วอันนี้กลุ่มนี้เกิดขึ้นมานะ